ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เอาใจเด็กใน SmallTalk
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SmallTalk เกมเดาใจเด็กครับ โอ้โห วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ Today Sunday เป็นไงเล่าภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเป็นนักแสดงจากละครที่โอ้โหทางช่องห้านี่แหละครับเมื่อวันฟ้าเปลี่ยนสีนะครับผมของเก่าสีอะไรไม่รู้แล้วเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับคุณหนุ่มสันติสุขคุณนกสินจัยคุณปูอนุวัฒน์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่พูดอามานี่ดูนะไม่ใช่ไม่ดู
ดูไหม แล้วตกลงเปลี่ยนเป็นสีอะไร
เออ
ที่แรกมันเป็นสีเหลืองๆก่อน
อ่าแล้วจากนั้น
ก็ยังเป็นสีเหลืองอ่อนอยู่นะครับผม นี่ชื่อจันร้องไห้ทั้งเรื่องเลย
นี่โอ้
ค่ะ
นี
โหชีวิตรันท่ดนะฮะ
เช้า ขับรถมาร้องไห้เลยค่ะ
แล้วนี่ ทำไมครับ
ก็ร้องเดี๋ยวต้องไปเข้าฉากร้องไว้ก่อนเลย
โอ้ร้องไห้คนนี้กับคนนี้รักกัน
ลองไว้เลย อ่าฮะ
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แต่งงานกัน
ใช่
ใช่
พอคนนี้ไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมท้าวสามนก็ประกาศหาลูกเขยแล้วคนนี้ก็มา
ตอนนั้นลูกผมหมดเลยนะห้าคนนะพี่
นี่ไม่รักนะไม่ได้รักกันนะลูกห้าคน
ไม่รักฮะ ลูกห้าคน ไม่ได้มี
เฉยๆไม่ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้มีความรักอะไรกันเลย ติดตามชมไม่ได้นะครับเมื่อวันฟ้าเปลี่ยนสีนะครับผมวันนี้นะครับน้องๆแก๊งเสียงใสของเรานะครับเป็นใครกันบ้างไปรู้จักกันเลยเชิญครับ
สวัสดีเจ้า หนูชื่อน้องแพงเจ้าอายุห้าขวบเจ้า
สวัสดีเจ้าหนูชื่อน้องพลอยเจ้า อายุหกขวบเจ้า มากินโรตีที่เจียงใหม่นะเจ้าล้ำลำเจ้าสวัสดีครับ
จ้า
ผมชื่อเฟิร์สครับ
อืม
อายุแปดขวบครับ อยากรู้ว่าซี่ว่าฟันหน้าเฟิร์สหายไปไหน เฟิร์สเอาไปฝากธนาคารครับ สวัสดีครับ ผม ชื่อเด็กชายตังเม อายุห้าขวบ เป็นคนเชียงใหม่ครับผม สวัสดีค่ะหนูชื่อตาลอายุหกปีกำลังจะเจลาค่ะขยันมาเที่ยวอุบลขอให้มาลองสื่อมาชิมหมูย่อ หมูหยองของอุบลก่อนด้วยค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องชื่อน้องไออายุแปดปี
ครับ
อย่ามาว่าน้องไอนะเจ้า เพราะว่าน้องไออู้คำเมืองบ่ค่อยแม่นตัวใด
ก่อนการแข่งขันนะครับเราก็มี gift set มอบให้ผู้แข่งขันทั้งสามท่านผ้าอ้อมสวมง่ายมามิโพโคแผ่น
ขอบคุณครับ
ซอสมะเขือเทศผสมแครอทตราโรซา นมโฟร์โมสรสช็อกโกแลตครับนี่ SmallTalk เกมเดาใจเด็กในรอบแรกนะครับสนับสนุนโดยผ้าอ้อมสวมง่ายมามิโพโคแผ่น เอาละครับในรอบแรกนะครับถ้าเดาใจน้องๆแก๊งเสียงใสของเราถูกนะครับรับไปเลยครับสิบคะแนนตอนนี้ที่เล่นกับเรานะครับมีด้วยกันสามคนนะครับเราจะถามน้องๆแก๊งเสียงใสของเราว่ารู้ไหมครับว่าขนมจีนนั้นคืออะไรอ่าเริ่มที่คุณสันติสุขครับเอาคนไหนครับ
เป็นน้องตังเมดีกว่า
อ่าเลือกน้องตังเมนะครับเลือกน้องตังเมเอาคุยกันหน่อยครับตังเมครับถ้าเรากินของหวานมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงกับร่างกายครับ
กินแล้วปากหวานต้องไปล้างปากแล้วก็กินน้ำแล้วก็ต้องบ้วนปากเพราะอย่างนั้นจะเจ็บคอแล้วก็ไม่สบายแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาล
วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเห็นคนปากหวานโอ้โหล้างปากกันใหญ่เลยนะครับ
แหม
จะรู้ไหมว่าขนมจีนคืออะไร
ขนาดปากหวานนี่ยังอืม เอาเป็นขอเดาว่า ไม่รู้แล้วกัน
ไปที่น้องตังเมครับน้องตังเมครับพูดกับว่าขนมจีนนั้นคืออะไรอย่างครับ
ขนมจีนคือ ขนมที่เป็นเส้นๆเขาเรียกขนมจีน
นี่
เอาไปใส่น้ำปลากินแล้วก็เอาไปแซวน้ำกินได้
โอ้โห
แหมเขาคนเหนือกินอยู่แล้ว
ว่าไม่ได้นะ อ้าวเหลือน้องเฟิร์สแล้วก็น้องตานะครับคุณนกครับจะไปจังหวัดไหนดี
ชอบน้องตาลค่ะ
อ้าวอีสานบ้านเฮานะครับเดี๋ยวไปคุยกันหน่อยนะครับน้องตาลครับถ้าเฮากินอาหารไทยในเมืองนอกกับกินอาหารไทยในบ้านเฮาเนี่ยมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บครับ
ค่ะ
บ่คือค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าอย่างครับ
เพราะว่าคันเฮากินคือกันคันเฮากินข้ามแดน ก็สิเฮ็ดให้ตำรวจมาจับเฮาอะค่ะ
โอ้
เออกรุณาแปลด้วยค่ะ
มันบอกคือก็คือมันมันไม่อร่อยมันไม่ใช่อะไรเงี้ยถ้าเราไปกินข้ามแดนเนี่ยบางทีอาจจะโดนโพลิสจับได้อ้าวเอายังไงดีกับน้องตาล
ไม่ใช่
นึกว่าน่าจะรู้เพราะว่า คนอีสานเนี่ยจะแบบทำอาหารอร่อย
น้องตาลคะฮู้ว่าเขาว่าขนมจีนเนี่ยมันคืออีหยังค่ะ
ขนมจีนก็คือข้าวปุ้นที่เขาเอาไว้ที่มันเป็น
เย่
เห็นมาจากแป้งเป็นเส้นขาวๆนิดหน่อยจอยๆที่เขาเอาไว้กินกับน้ำซุปน้ำแกงน้ำพริก
เออ
อ้าวสุดท้ายนะครับคุณปูก็ต้องเลือกน้องเฟิร์สนะครับน้องเฟิร์สนะครับเดี๋ยวไปคุยกับน้องเฟิร์สกันสักหน่อยนะครับเฟิร์สครับ
น้องเฟิร์ส
คนแต่ละชาติเนี่ยเขาจะมีอาหารเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนครับ เพราะว่าแต่ละชาติก็มีอาหารของตนเอง เช่น จีนก็มีติ่มซำ ญี่ปุ่นก็มีข้าวปั้น ลาวก็มีแฮมเบอร์เกอร์ ยิ่งแถบยุโรปก็มีปลาร้าครับ
อินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์
ลาวมีแฮมเบอร์เกอร์
เขาพัฒนาแล้วคุณ
ไส้อะไรอ่ะไส้อะไร
เอายังไงครับคุณปูครับกับน้องเฟิร์สครับแหม
ครับก็ ขนมจีนใช่ไหมครับ
อืมท่าทางความรู้เยอะ
น่าจะรู้ครับน่าจะรู้ครับความรู้เยอะ
ไปที่น้องเฟิร์สครับน้องเฟิร์สครับรู้ไหมครับว่าขนมจีนนั้นคืออะไรครับ
ขนมจีนก็ คืออาหารหลักของประเทศจีนครับ
ไงล่ะ
ก็มันชื่อขนมจีนอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องเป็นของประเทศจีน
เอามาดูคะแนนกันนะครับ คุณสันติสุขยังไม่มีนะครับโอ้คุณนกสินใจมีสิบคะแนนนะครับคุณปูก็ยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่ครับกลับมาครับเราจะถามว่าระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ใครร้องไห้เก่งกว่ากันครับ
ผู้ใหญ่
เอาละครับ Smalltalk เกมเดาใจเด็กนะครับเข้าสู่รอบที่สองนะครับรอบนี้สนับสนุนโดยซอสมะเขือเทศผสมแครอทตราโรซา รอบนี้ถ้าเดาใจถูกนะครับจะมียี่สิบคะแนนนะครับ
คะแนนเยอะ
คะแนนเยอะขึ้นนะมีตกรอบเลยนะรอบนี้มีตกรอบเลยนะ
แล้วเรายังไม่มีคะแนน
จะเริ่มจากคุณสันติสุขนะครับยังไม่มีคะแนนแล้วไปที่คุณปูนะครับแล้วก็มาที่คุณนกสินใจนะครับคำถามที่ถามน้องๆแก๊งเสียงใสของเรานะครับระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ใครครับที่ร้องไห้เก่งกว่ากัน
อืม
ไม่นับในละครเมื่อเมื่อวันฟ้าเปลี่ยนสีนะ
ไม่มี
นี่ร้องทั้งเรื่องเลยโอ้โหก็เป็นนักแสดงฝีมือ
หัวเราะบ้างก็ได้หัวเราะก็เป็น เอ๊ยยังไง
อ้าวน้องๆแก๊งเสียงใสของเรานะก็เป็นชาวเชียงใหม่หมดเลยนะครับน้องแพงน้องพลอยน้องตังเมแล้วก็น้องไอนะครับผมอ่ะเริ่มที่คุณสันติสุขครับเชิญครับ
อันนี้เมื่อกี้เลือกไปแล้วน้องตังเมนี่ขอเลือกเป็นน้องไอแล้วกัน
น้องไอนะครับคุยกันก่อนนะครับผมน้องไอคะหนูคิดว่าผู้ใหญ่เนี่ยมักจะร้องไห้ด้วยเรื่องอะไรคะ
ผู้ใหญ่ร้องไห้เรื่อง กลุ้มเพราะตกงานเจ้า และข้อที่สองกุ้ม เรื่องที่หัวใจสลายเจ้า
เอาไงน้องไอนี่
ข้อมูลดีมาก
เขาเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่นี่ร้องไห้มีเรื่องนู้นเรื่องนี้แสดงว่า
เขาพูดมีสาระนะ
มีสาระทีเดียวนะน่าจะคิดว่า น่าจะเป็นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยร้องไห้มากกว่า
ไปที่น้องไอนะครับผม
อย่าทำพี่นะ
ร้องเพราะตกรอบ
ถามน้องไอคนสวยครับ น้องไอว่าเด็กน้อยกับผู้ใหญ่เนี่ยไผ่ห้องเก่งมากกว่ากันครับ
ละอ่อนเจ้าถ้าแม่เหมือนเพิ่งเฮาซื้อของเล่นเฮาก็จะให้หน้าพิสุทธิ์จนกว่าแม่จะใจอ่อนที่เฮาซื้อของเล่นเจ้า
ละอ่อนละอ่อน
ละอ่อนไม่ได้หมายถึงคนนี้ใช่ไหม
ครับไม่ใช่ครับนี่ละแกแล้วเจ้า
ละอ่อนก็เด็กๆ
ละอ่อนรอดรอดเด็กๆคุณนกรอดเด็กๆอ้าวไปที่คุณปูครับคุณปูครับเหลือแพงพลอยแล้วก็ตังเมครับ
อ่าเราขอเลือกน้องแพงน้องพลอยแล้วกันครับ
เดี๋ยวไปคุยกันนะครับ แพงกับพลอยครับนี่เป็นเรื่องของละครนะครับระหว่างนางเอกกับตัวอิจฉาเนี่ยครับใครครับที่ร้องไห้แล้วตลกกว่ากันครับ
นางเอก
เพราะไอ้อย่างเพราะไอ้อย่าง
เวลานางเอกร้องไห้มันจะจะไม่มันจะ ตลกตลกไปนิดนึงเพราะว่านางเอก หยิกผมตัวเองทำแบบนี้ด้วยแล้วก็ร้องไห้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็เกลียดโยนหมอนเลยตับแปบตับแปบตับแปบ
นี่ดูจริงๆถ้าละครเนี่ยมีร้องไห้แล้วก็ขว้างหมอน ไปเลยมึงไปเลย อ้าวคุณปู
ครับผม
ครับ
อ่าก็ขอเดาว่าเด็กแล้วกันครับ
ส่องละอ่อนครับบอกลุงธงเลยดีครับว่าเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยไผ่ห้องให้เก่งกว่ากันครับ
เด็กเจ้า
เพราะว่าอย่างเพราะว่าอย่าง
พระพระ เด็กมันร้องเสียงดังกว่าเจ้า
อ๋อเหตุผล
เสียงดัง
เอออ้าวคุณนกครับก็ต้องเป็น
ก็ต้องเลือกน้องตังเม
น้องตังเมนะครับอ้าวคุยกันหน่อยนะครับตังเมครับ หนูคิดว่าผู้ชายเนี่ยร้องไห้เป็นไหมครับ
บางทีเป็นบางทีก็ไม่เป็น เพราะว่าบางทีซาบซึ้งบางทีก็ไม่ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งเรื่องอะไรซาบซึ้งเรื่องอะไร
เรื่องที่เพื่อนมา ว่าเรา
ยังไงดีขนมจีน
ขนมจีนเป็นอาหารหลักของประเทศจีนนะครับ
ขอเดานะคะเดาว่าน้องตังเมต้องคิดว่าผู้ใหญ่ร้องไห้มากกว่าเด็ก
น้องตังเมครับหนูคิดว่าเด็กกับผู้ใหญ่ใครครับที่ร้องไห้เก่งกว่ากันครับ
ผู้ใหญ่ครับเพราะผู้ใหญ่ชอบแอบไปร้องไห้เพราะวันนั้นตังเมเห็นที่บ้านตังเมมีเสียงร้องไห้ด้วย
แอบเห็นด้วยนะครับแอบ นะครับผม
เขาดูท่าทางเขาเป็นคนไม่ค่อยงอแงเขาต้องคิดว่าผู้ใหญ่
ไม่ คนนี้เหมือนใจเย็นๆ
งอแงมากกว่า
นะครับผมคนที่ตกรอบครับคุณนกสินใจครับ เอาละครับคุณสันติสุขก็ตกรอบนะครับผม
สนับสนุนแผ่นป้ายโดย Johnson Baby Top to Toe Wash Johnson Baby White Johnson Baby Soft Wash Johnson Baby Milk Lotion Johnson Baby Milk Cream แป้งเด็กจอห์นสันสูตรผสม Milk Protein แป้งเด็กจอห์นสันสูตรปกป้องสอง
แผ่นป้ายหนึ่งรางวัลกับจอห์นสันป้ายไหนดีครับคุณสันติสุขครับอ่าดูดี
ครีมอาบน้ำ Johnson Baby Soft Wash
อ่าละครับ Johnson Baby Soft Wash นะครับผมอันนี้ที่บ้านใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ที่บ้านใช้อยู่เลย
ลุ้นเองเลยครับหนึ่งสองสามโอ้โห
ได้ตู้เย็น
จอห์นสันมอบตู้เย็นซัมซุงให้เลยครับ
ครีมอาบน้ำ Johnson Baby Soft Wash ใหม่อาบความนุ่มเหมือนผิวเด็กให้ผิวคุณ
เอาละครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับกับ SmallTalk เกมเดาใจเด็กนะครับรอบนี้รอบที่สามสนับสนุนโดยเตรียมพร้อมกับชีวิตกับหนุ่มโฟร์โมดครับ รอบนี้จะมีสามสิบคะแนนนะครับอขอดูหน่อยนะครับโอ้คุณปูมียี่สิบนะครับ
ที่เหลือด้วยใช่ไหม
รวมคะแนนที่เหลือด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าได้ร้อยคะแนนนี่นะครับผมสะสมตรงนี้แล้วไปเลือกในรอบแจ็คพอตนะครับแล้วได้ร้อยคะแนนเต็มนี่รับไปเลยครับทองคำหนักสิบบาทนะครับผมเอาแล้วที่ถืออยู่ตรงนี้ครับอ่าน้องๆที่ชมอยู่นะครับรู้ไหมครับว่าคืออะไรนะครับเด็กหญิงสินใจหงไทยครับตอบคุณครูหน่อยค่ะ นี่คืออะไรคะ
เข็มทิศค่ะ
เข็มทิศนะครับ น้องๆแก๊งเสียงใสของเฮานะครับ จะรู้ไหมครับว่านี่คืออะไรนะครับผม
อืม
เมื่อสัญญาณไฟมานะครับ เริ่มที่คุณปูนะครับ กดได้เลยครับ
โอเคครับ
สัญญาณไฟอยู่ที่น้องคนไหนก็เดาใจน้องคนนั้นนะครับผมอ้าวสัญญาณไฟมา อุ้ยน้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
นี่ ขนมจีน
ครับขนมจีนนะครับผมจะรู้หรือไม่รู้ครับคุณปูครับ
ขนมจีน อืม เดาว่าน้องเขาไม่รู้แล้วกันครับ
ไม่รู้นะครับ
อ่าเขาต้องคิดว่าเป็นนาฬิกาแน่เลยพี่
ไปที่เฟิร์สครับรู้ไหมครับว่าที่ถืออยู่นี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเข็มทิศครับ
โอ้โห
เอาไว้ไปป่าไกลๆเผื่อการหลงครับ
โอ้โห เวลาเดินทางไกลนี่ไว้บอกทิศได้นะครับผม
คนนี้เขาชอบหลงทางอ่ะ
โอ้ อ้าวสัญญาณไฟมาคุณนกพร้อมแล้วกดได้เลยนะครับ เอาแล้วคุณนกสินใจครับแพงกับพลอย
น้องน่าจะรู้นะ
ครับ
นะคะเดาว่ารู้ค่ะ
ไปที่แพงกับพลอยอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้นาฬิกาไว้ปลุกแล้วเจ้า
โอ้บ้าแล้วเชียวสังหรณ์ใจอยู่แล้ว
นาฬิกาไว้ปลุกนะเจ้านะครับผม
ไว้ปลุก คงไม่ตื่นนะคะถ้าอันนี้เนี่ย
เล็กนิดเดียวนะครับผมโอ้โหมองเป็นนาฬิกาจนได้นะครับผม
นะ
ค่ะ
อ้าวสัญญาณไฟมาครับ คุณปูครับ โอ
อื้ม
ยน้องไอ
นี่น้อง
น้องไอน้องไอ
นี่
ก็เดาว่าน้องรู้ครับรู้ครับ
ไปที่น้องไอนะครับรู้ไหมครับว่าที่ถืออยู่นี้เรียกว่าอะไรครับ
เข็มทิศเจ้า
คนนี้รู้เรื่องเลยนะครับเอาละครับสัญญาณไฟมา สุดท้ายแล้วโชว์โอ้โห คนถูกใจเลยคนนี้อ่าคนถูกใจเลย
แม่ ถูกใจเลยค่ะชอบ จริงๆเขายังเล็กอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
เดาว่าไม่รู้
ไปที่น้องตาลครับรู้ไหมครับว่าที่ถืออยู่นี้เรียกว่าอะไรครับ
อ๋อ นี่บ่ค่ะ นี่ก็คือนาฬิกาที่ซอยให้เฮาบอกเวลาให้ตรงกับคนที่นัดเฮาค่ะ
จริงๆแล้วเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ
นะครับผมครับ
แต่ยังเล็กไปที่จะรู้จักว่ามันคืออะไร
มาดูคะแนนกันครับคุณนกสินใจมีหกสิบคะแนนคุณปูมีห้าสิบคะแนนโอ้โห
มี มีข่มกันเล็กน้อย
เฉียดกันขนาดนี้เลยนะแต่ถ้าคนสันติสุขอยู่นี่อย่างนี้เลยนะ
สนับสนุนแผ่นป้ายโดยยูนิฟกรีนทีรสต้นตำรับยูนิฟกรีนทีรสมะนาวยูนิฟกรีนทีรสต้นตำรับผสมชาเขียวฤดูใบไม้ผลิยูนิฟน้ำผักผลไม้รวมผสมบีทรูทร้อยเปอร์เซ็นต์ยูนิฟน้ำผักผลไม้รวมร้อยเปอร์เซ็นต์ยูนิฟไอเฟิร์มผสมแอลคานิทินรสสตรอเบอรี่ยูนิฟไอเฟิร์มผสมแอลคานิทินรสเกรปฟรุต
เอาละครับมาถึงตรงนี้เลยครับหนึ่งรางวัลหนึ่งแผ่นป้ายจากยูนิฟกรีนทีป้ายไหนดีครับคุณปูอ่า
อ้าวเอากรีนที่ตรงกลาง
อ่าเลือกแล้วเลือกตรงกลางเลยครับยูนิฟกรีนทีครับเป็นอะไรเอ่ย วับโอ้โห ยูนิฟก็มอบเครื่องดูดฝุ่นซัมซุงให้เลยครับ
สนับสนุนโดย
ครับ
ใหม่ยูนิฟไอเฟิร์มผสม L-Carnitine ดื่มแล้วอย่าอยู่เฉย
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงรอบแจ็คพอตนะครับรอบนี้สนับสนุนโดยโอโม่พลัสใหม่ชิ้นไหนๆก็ขาวครับ มอบ gift set ให้ก่อนดีกว่านะครับจะได้ทำใจสบายๆนะครับเพราะว่าทองคำหนักสิบบาทรออยู่แล้วนะครับผมเอาละครับมาเลยครับนี่ไปขาวกันทั้งบ้านเลยครับ
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในรอบนี้นะครับผมน้องๆแก๊งเสียงใสทั้งหมดนะครับคุณนกสินใจครับจะต้องเลือกมาเพียงคนเดียวเท่านั้นเมื่อเลือกมาแล้วต้องเดาใจเขาเดาใจเขาให้ถูกด้วยนะครับผมตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่หกสิบคะแนนนะครับผมหาอีกสี่สิบคะแนนหรือเจอน้องที่ให้หนึ่งร้อยคะแนนแล้วข้อสำคัญนะครับเดาใจถูกรับไปเลยครับทองคำหนักสิบบาท
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้
ดูมีแวว
บาทเดียว ดูสิครับว่าแก๊งเสียงใสคนไหนนะครับจะเป็นคนที่ต่างคนต่างรู้ใจซึ่งกันและกันนะครับทองคำหนักสิบบาทรออยู่แล้วนะครับอ้าวดูดีๆครับ
อืม รู้สึกถูกชะตากับน้องตังเมนะคะ
น้องตังเม เอาใจช่วยครับท่านผู้ชมครับผมอาแล้วครับ น้องตังเมนะครับคำถามครับ กระทิงไม่ชอบสีแดงใช่ไหม
จริงไม่รู้อ่ะเขาชอบไหมอ๋อไม่ชอบ
โทรถามคุณนกฉัตรชัยไหมครับ
ไม่เป็นไร กระทิงไม่ชอบสีแดง
เผื่อเขาจะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะครับคนนั้น
คิดว่าใช่ค่ะใช่
อ้าว
ตอบว่าใช่
ตอบว่าตอบว่าใช่นะครับผมเอาแล้วครับไปที่ตังเมนะครับคำถามครับน้องตังเมครับ กระทิงไม่ชอบสีแดงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่กระทิงไม่ชอบสีดำ
อะไรครับ
เพราะสีดำมันมืดเกินไป เพราะถ้ากระทิงคงชอบสีแดงมากกว่า
เดาใจน้องเขาผิดนะนะครับผมแหม่เลยเดี๋ยวไปดูครับถ้าสมมุติว่าเราเดาใจน้องตังเมถูกนะครับน้องตังเมจะให้เท่าไหร่ครับ
อือฮึ
ยี่สิบคะแนนครับผม
โอ
ก็ไม่ถึงอยู่ดี
้ยก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับผมเอาละครับถึงตรงนี้นะครับก็รับไปเลยครับทองคำหนักหนึ่งบาท
ใครนะ ขอบคุณค่ะ
แต่เราจะให้เจ็บใจเล่นๆ
นาน
อุ้ยสาวสองคนเนี่ยน้องแพงกับน้องพลอยเนี่ยนะครับเออ
หรอ ร้อยคะแนนเลยเหรอคะ
ถ้าเลือกคนนี้นะครับแล้วเดาใจถูกแพงกับพลอยจะให้พี่นกเขาเท่าไหร่ครับลูก
หนึ่งร้อยคะแนนเจ้า
โอ้โห อาปรบมือครับทองคำหนักหนึ่งบาทครับโอ้โหขอบคุณคุณนกสินใจอย่างมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อ้าวน้องๆแก๊งเสียงใสครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ถึงตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับพ่ออ้อมสมง่ายมามิโพโคแพนซอสมะเขือเทศผสมแครอทตราโรซ่านมโฟมดรสช็อกโกแลตโอโมพลัสใหม่ต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมอุบลบุรีรีสอร์ทนะครับจังหวัดอุบลราชธานีโรงแรมราชพฤกษ์จังหวัดพิษณุโลกโรงแรมบ้านกลางดอยจังหวัดเชียงใหม่สายการบินแอร์เอเชีย ก่อนจากกันวันนี้นะครับกระทรวงพลังงานก็ฝากมาให้พวกเรานะครับช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นไฟฟ้านะครับเวลาที่เราขับรถนี่ก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับอะไรที่อยู่รถหนักๆก็เอาออกไปนะครับเช่นภรรยาอืมพูดเล่นครับ เอาออกไม่ได้ครับเอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้
เอาออกแล้วไม่ได้กลับ
ไปได้อย่างเดียวแต่กลับไม่ได้นะครับผม Smalltalk เกมเดาใจเด็กเสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ